ผลงานของท่านได้รับความนิยมสูงสุด และก็เป็นวิทยากรที่ทรงคุณค่าอย่างมากทีเดียวนะครับ เพราะจะมีมุมมองที่น่าสนใจมากทั้งมาจากประสบการณ์ตรงนะครับ จากงานเขียนและก็การบริหารงานของท่านผู้นี้นะครับ ท่านจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ รวยกันให้ไม่รู้จบ ถ้ารู้จักเครื่องผลิตเงิน โอ้พอดีเลยนะครับ เหมือนกับที่เมื่อกี้คุณอนันต์พูดไว้เกี่ยวกับเรื่องของแม่ไก่และก็ไข่ไก่นั่นเอง เครื่องผลิตเงินเนี่ยผมว่าก็คงจะเหมือนกับแม่ไก่นั่นเองนะครับ ที่สามารถผลิตไข่ไก่ออกมาทำให้เราได้มีอาหารการกินทุกวัน ถ้าเรามีเครื่องผลิตเงินเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในทุกวันเราก็จะมีเงินเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คงจะสามารถทำให้เรามีการเงินที่มั่นคงทั้งครอบครัวได้ครับ ช่วงนี้เราจะมาพบกับวิทยากรของเรานะครับท่านเป็นที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณภาววิทย์ กลิ่นประทุมด้วยนะครับ ขอเชิญครับ โอ้โห หน้าตาดีผ่องใสมีออร่า คุณภาววิทย์ขึ้นมาปุ๊บผมหมองทันทีเลยนะครับ วันนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจเรื่องอะไรครับเนี่ย
มั่นใจเรื่องการบรรยายในช่วงนี้เพราะว่าเวลาผ่านไปตามแผงเนี่ยผมเห็นผลงานเยอะมาก ตอนนี้มีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มอะครับ
ตอนนี้ห้าเล่ม
ห้าเล่มแล้วนะครับ
วันนี้เอามาเล่มหนึ่ง
เอามาเล่มหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามได้ตอนท้ายนะครับช่วงนี้ปรบมือให้กับคุณภาววิทย์
ได้
กลิ่นประทุมด้วยนะครับ ขอเชิญครับ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ชื่อหัวข้อเนี่ยเร้าใจดีถูกไหมครับรวยไม่รู้จบกับเครื่องผลิตเงิน คุณฟังดูแล้วรู้สึกเป็นไง เหมือนแชร์ลูกโซ่ไหม เหมือนไหม
เหมือน
เหมือนไหมคุณว่ามีเครื่องผลิตเงินจริงไหม คุณว่ามีจริงไหม
มี
มีจริงนะแต่คนส่วนใหญ่ ชอบขายทิ้งเออ นะเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเครื่องผลิตเงินในตลาดหุ้นจริงๆเนี่ยมีนะครับมีคำถามหนึ่ง มีคนถามผมว่าคุณแพท ซื้อหุ้นแล้วไม่ขาย รวยได้หรือเปล่า คุณว่ารวยได้ไหม ใครว่าได้ยกมือขึ้น เออนะครับแต่แปลกท่านทราบไหม คนส่วนใหญ่รู้นะว่าหุ้นเนี่ยจริงๆสามารถลงทุนแบบเครื่องผลิตเงินได้แต่ส่วนใหญ่เวลาตลาดหุ้นมีข่าวร้ายทำไงครับ ขายแล้วขายถูกกว่าที่ซื้อมาสรุปเจ๊ง นะครับ คือสองปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าท่านทราบเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นตลอดก่อนหน้านี้นะก่อนที่เบน เบอร์นันเก้จะออกมาบอกว่าอาจจะไม่มี คิว อี ท่านฟังดีๆนะ สองสองปีก่อนหน้านี้ทุกคนเล่นหุ้นเนี่ยกำไรเกือบหมดนะเหมือนปาเป้าอ่ะแล้วถูกเกือบหมด ท่านนึกภาพออกไหมหลายๆคนเริ่มแบบถอยรถคันใหม่นะครับกลายเป็นเซียนหุ้นรุ่นใหม่ในตลาดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นพอสามเดือนที่ผ่านมาหลังจากเบน เบอร์นันเก้ออกมาและประกาศบอกว่า คิว อี อาจจะลดเกิดอะไรเกิดขึ้นครับ ที่กำไรมา คืนหมด รับหุ้นตลอดทาง ยิ่งลงยิ่งรับยิ่งรับยิ่งลง ลงต่อติดอยู่ วันนี้เด้งขึ้นมานิดหนึ่งเอาไงต่อ เอาไงต่อ เอาไงดีผมถามท่านก่อนจริงๆทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแทนของตลาดหุ้นนะครับหุ้น อย่างหนึ่ง ใครคิดว่าหุ้นขึ้นลงตามพื้นฐานขอดูมือหน่อย พื้นฐาน อ่ะถ้าไม่ขึ้นลงตามพื้นฐานแล้วขึ้นลงตามอะไรครับ ตามอะไร ตามข่าวเหรอแน่ใจเหรอ นะครับ เออ ถ้าหุ้นขึ้นลงตามพื้นฐานจะมีใครขาดทุนไหม ถ้าว่าจะมีไหม หุ้นดีก็ขึ้นหุ้นไม่ดี ก็แย่เหรออย่างนี้ไม่มีใครขาดทุนถูกไหมแล้วถามว่าหุ้นขึ้นลงตามอะไรใครตอบผมได้ ตามอะไรครับ ตาม
Demand and supply
ตาม แรงซื้อ และก็แรงขายถ้าคนอยากซื้อหุ้นเยอะๆหุ้นจะขึ้นหรือลง
ขึ้น
ขึ้นหรือลงครับขึ้นถ้าคนอยากขายหุ้นเยอะๆหุ้นจะ ลงนะครับ แต่สถิติในตลาดหุ้นท่านทราบไหมว่าอะไรเกิดขึ้น คุณว่าคนส่วนใหญ่กำไรไหม ตลาดหุ้น ท่านทราบไหมสถิติคืออะไรตลาดทรัพย์เขาเอามาศึกษาแล้วว่าสถิติตลาดหุ้นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเจ๊ง แปลว่าคนส่วนใหญ่คิดถูกหรือผิด แปลว่าคนส่วนใหญ่ผิดถูกไหมนะครับเดี๋ยวผมสำรวจนิดหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับใครถือหุ้นเต็มพอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอดูมือหน่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ ใครมีหุ้นอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอดูมือหน่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่มีอ่ะนี่มันน้อยจัง ตอนนี้ใครมีเงินสดเต็มๆรอซื้อหุ้นอยู่บ้าง นะครับ สรุปว่าทุกท่านมารอฟังนิวจิ๋วใช่ไหมเนี่ย เล่นหุ้นกันหรือเปล่าเนี่ย ถามก่อนเนี่ยในห้องนี้ อ่ะใคร ใคร ใครเล่นหุ้นใครเปิดบัญชีแล้วขอดูมือหน่อยใครเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นเออก็เยอะเหมือนกันใครยังไม่เคยเล่นหุ้นเลยยังไม่เคยเปิดบัญชีเลย นะครับเดี๋ยวฟังจบไปเปิดบัญชีเลยนะครับตรงหลักทรัพย์บัวหลวง สิ่งหนึ่งผมอยากจะคุยให้ฟังคือ การเล่นหุ้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ยากแต่คนส่วนใหญ่ทำให้ยากเพราะซื้อตอนข่าวดีนะครับเพราะข่าวดีแห่เข้าไปซื้อซื้อแพงเพราะข่าวร้ายแห่ขายกันขายถูกสรุปซื้อแพงขายถูก เจ๊งครั้งที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งมาตลาดหุ้นขึ้นใหม่ปึ๊บมีแต่ข่าวดีทำไงครับกระโดดเข้าไปซื้อพอซื้อเสร็จเกิดข่าวร้ายขึ้นมาแห่ขายพร้อมกันซื้อแพงขายถูกเจ๊งครั้งที่สองนะครับเจ๊งแล้วเจ๊งอีกนะครับเออ จริงๆ concept มันง่ายแค่นี้แต่ทำไมเราทำไม่ได้ เพราะอะไรเพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะ ความโลภความกลัวเราไม่สามารถชนะได้นะครับ อยากให้ท่าน imagine นิดหนึ่งว่า คือต้นปีที่ผ่านมาผมเจอเซียนหุ้น วันนี้เนี่ยเซียนหุ้นท่านนี้ ราคาตลาดปัจจุบันเนี่ยนะครับหุ้นตัวนี้ เป็นเซียนหุ้นสี่ร้อยหกสิบเด้ง นะครับ เซียนหุ้นสี่ร้อยหกสิบเด้งให้ท่านจินตนาการว่า คนที่เล่นหุ้นกำไรสี่ร้อยหกสิบเท่าเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงท่านว่า ถ้าว่าใส่สูทไหม ใส่สูทไหม ต้องนั่งอยู่มีจอคอมพิวเตอร์อยู่ประมาณ หกเจ็ด จอไหม ถ้าว่าเป็นอย่างนั้นไหม เออน่าจะเหมือนผมไหม ดู ใส่สูทนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ คลิกมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องทำเงินหมื่นล้านอย่างนั้นไหม นะครับท่านทราบไหมว่า ผมเจอเซียนหุ้นสี่ร้อยหกสิบเด้งเนี่ย คือป้าแก่ๆท่านหนึ่ง นะครับเดินมาที่หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับป้าแกก็เดินมานะเป็นผู้หญิงแก่ๆนะครับหยิบกระดาษมาหนึ่งใบอ่ะไอ้หนู ดูให้ป้าหน่อยสิว่าวันนี้ไอ้เนี่ยไอ้มูลค่าใบหุ้นเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับผมหยิบมาปึ๊บเป็นใบหุ้น เอส ซี ซี บริษัทอะไรครับ ปูนซีเมนต์ไทยนะครับจำนวนผมเปิดขึ้นมาหนึ่งล้านหุ้น โอ้โหแม่เจ้าวันนี้หุ้นละเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยหกสิบบาทต่อหุ้นแปลว่ากระดาษเหลืองๆใบนี้มูลค่า สี่ร้อยหกสิบล้าน นะครับผมชะงักมองหน้าคุณป้าโว้แม่เจ้าเซียนหุ้นสี่ร้อยหกสิบล้านนะครับถามว่าคุณป้าซื้อเมื่อไหร่ครับคุณทราบคุณป้าซื้อเมื่อไหร่ เอ้าซื้อตอนเข้าตลาดตอนหนึ่งบาท หนึ่งหนึ่งบาทซื้อล้านหุ้นใช้เงินเท่าไหร่ หนึ่งล้าน นะครับวันนี้เท่าไหร่ สี่ร้อยหกสิบล้าน ผมคิดในหัวเลยว่าเฮ้ย เซียนหุ้นท่านนี้มี strategy อย่างไร ถึงได้รวยขนาดนี้เออถ้ามาเขาเขามี strategy ยังไงครับ ซื้อมาขายไปขึ้นลงซื้อมาขายไปถ้าว่าเป็นอย่างนั้นนะ ผมยิงคำถามเลยคุณป้าครับคุณป้ามีวิธียังไงถึงรวยขนาดนี้รู้ว่าคุณป้าตอบว่าไง ผมแทบช็อกคุณป้าบอกป้าลืม แม่เจ้า ลืมแล้วรวยขนาดนี้อยากเป็นอย่างนั้นไหมท่าน เปิดให้ดูเลยเปิดให้ดูเลยนะครับ เปิดแล้วเสียวนะเดี๋ยวมีภาพอะไรออกมานะครับ ดูดีๆก่อน อ่ะ นี่ ตัวนี้นะครับเป็นราคาหุ้นตัวนี้นะครับ เคสคุณป้านะครับ มันทำให้ผมคิดตลอดอะว่าตกลงแล้วอะเซียนหุ้นจริงๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับวันนี้ปัญหาในตลาดหุ้นคือคนส่วนใหญ่เข้าเล่นหุ้นและขาดทุนท่านทราบไหมผมเดินสายทั่วประเทศนะตามมหาวิทยาลัยไปจุฬาธรรมศาสตร์ไปเกษตร นักศึกษาเข้าเต็มทุกที่นะครับเพื่อที่จะฟังว่าเล่นหุ้นยังไงให้รวยนะครับคุณรู้ไหมผมถามเขาว่าน้องๆเข้ามาเนี่ยอยากอยากได้อะไรคุณว่าน้องๆอยากได้อะไรครับ อยาก อยากได้ความรู้หรือเปล่าไม่ใช่ น้องๆอยากอยากรวยครับ ผมถามอยากรวยยังไงน้องน้องบอกอยากรวย เร็วๆนะครับดังนั้นคุณช่วยผมคิดซิว่าคนที่ตอบว่าอยากรวยเร็วๆเนี่ยหุ้นแรกที่เขาซื้อจะเป็นหุ้นอะไร หุ้นปั่นถูกต้องชัดนะครับถ้าไม่หุ้นปั่นอีกหุ้นหนึ่งซื้อซื้อหุ้นอะไรหุ้นที่ หุ้นที่แพงเกินไปเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันกำลังขึ้นไงนะครับคนส่วนใหญ่ซื้อหุ้นที่ที่นึกว่าตัวเองซื้อแล้วปลอดภัยที่สุดท่านนึกภาพออกไหมหุ้นที่ปลอดภัยคืออะไรหุ้นที่มีข่าวดีนะครับทุกคนเชียร์ท่านนะครับโบรกเกอร์เชียร์ท่านบอกซื้อตัวนี้ดีเพื่อนเชียร์นะครับคำถามเพื่อนเชียร์เขาซื้อยัง แน่นอนเขาซื้อก่อนท่านอยู่แล้วเขาถึงจะเชียร์ถูกไหมสรุปว่าท่านซื้อถูกหรือแพง เออซื้อแพงถูกไหมแล้วพอตลาดปรับฐาน ตลาดหุ้นลงมาฟึบ นะอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสามเดือนที่ผ่านมาราคาหุ้นประมาณสักสี่สิบตัวนะครับลงมาครึ่งหนึ่ง นะครับท่านนึกภาพนะหลายคนเพิ่งเพิ่งเข้าตลาดเมื่อสามเดือนที่แล้วนะซื้อตรงยอด หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับซื้อเสร็จ มีความหวังเต็มเปี่ยมนะครับว่าฉันจะต้องรวยนะครับเหมือนเพื่อนนะครับสรุปเป็นเบนเก้ออกมาทำลายความฝันนะครับปุ๊บตลาดหุ้นฟึบลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคำถามคือทำยังไง ทำไงครับ อืม มีหลายท่านซื้อเพิ่มตลอดทางระหว่างลงยิ่งลงยิ่งซื้อยิ่งลงยิ่งซื้อวันนี้หุ้นเต็มพอร์ตเลยนะนะครับวันนี้เด้งขึ้นมานิดนึงขายนะครับสรุปขาดทุนไหม ขาดทุนมหาศาลนะครับเรากลับมาดูนิดนึงว่า ผมพูดถึงคุณป้าเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นเคสที่น่าสนใจมากนะครับ ตัวเส้นสีสีดำๆเนี่ยท่านทราบไหมมันคืออะไร มันคือราคาหุ้น ราคาหุ้น แต่เส้นสีแดงเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับอันนี้เป็นเครื่องดูว่าคนส่วนใหญ่คิดยังไงนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ้าคุณรู้ว่าคนส่วนใหญ่ซื้อ คุณควรจะทำไง คุณควรจะ คุณควรจะทำไงซื้อบ้างจะได้ติดดอยเหมือนกัน คุณควรจะขายถูกไหมถ้าคุณรู้ว่าคนส่วนใหญ่ขายคุณควรจะ ซื้อเพื่อที่ว่าคุณจะได้หุ้นในราคาที่ ถูกถูกไหมแต่ถามว่ามีเครื่องมือไหมคนคนพูดกันเยอะนะก็เล่นให้ต่างกับคนส่วนใหญ่สิถามว่าเครื่องมือมีไหมนะครับจริงๆมีนะครับก็คือเครื่องมือนี้นั่นเองตัวสีแดงนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้ดูคือว่า ประเด็นตรงนี้นะครับที่เราเห็นคุณป้าซื้อตั้งแต่หนึ่งบาทเนี่ยวันนี้ราคาสี่ร้อยหกสิบเนี่ยขึ้นสี่ร้อยหกสิบเท่าเนี่ยในเวลาประมาณสามสิบปี แปลว่าแต่ละปีคุณป้ากำไรกี่เท่าครับ สิบเท่าเลย กำไรปีละสิบเท่าแต่ท่านทราบไหมสถิติของคนเล่นหุ้นตัวนี้ส่วนใหญ่ ขาดทุน ฟังดูเป็นไง เออ คุณคิดดูคนที่เข้ามาเล่นหุ้นในตลาดเนี่ยวันนี้ยังไม่ถึงหนึ่งล้านคนยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะ นะครับแต่ทำไมคุณเล่นไม่ชนะคุณป้าเคยคิดไหม ทำไมเทรดเดอร์ไม่ชนะคุณป้า ท่านว่าทำไม เพราะอะไร เพราะมีความรู้มากเกินไปหรือเปล่า เออ ท่าน ท่านเคยคิดไหมว่าอะไรคือ key success factor ของตลาดหุ้นนะครับผมถามหน่อยในตลาดหุ้นมีอะไรที่เป็นของจริงบ้างช่วยตอบผมหน่อย มีอะไรครับ มีอะไรเป็นของจริง ข่าวว่าหุ้นดีใช่ไหมเป็นของจริงไหม จริงไหมครับ จริงเหรอ เอองบการเงิน บริษัทกำไรงบการเงินแต่งได้หรือเปล่า อ้าวแต่งได้อะ แต่งได้อ้าวนั่นก็ไม่ใช่ของจริงเนี่ยท่านเล่นกับอะไรอยู่ในตอนนี้ นะครับ อะไรที่เป็นของจริงบ้าง อะไรบ้างครับ ไม่ช่วยตอบเลยนะครับช่วยหน่อยสินะช่วยหน่อยช่วยหน่อย นี่ผมกำลังถามว่าอะไรที่มันเป็นของจริงอะนะครับเอาวันนี้ในในภาพใหญ่เลยดีกว่า วันนี้หลายๆคนแค้นเบนเบอร์เก้คุณแค้นไหม ไอตอนพันหกร้อยมาประกาศทำไมนะครับประกาศบอกจะเลิก คิว อี วันนี้ดันบอกว่าทำ คิว อี เหมือนเดิมผมมันน่าเขกบาลไหม ท่านนึกภาพออกไหม นะครับเบนเบอร์เก้ออกมาพูดเนี่ยบอกว่าจะเลิก คิว อี เนี่ยตลาดหุ้นพันหกร้อยจุดนะนะครับตกฮวบลงมานะครับวันนี้เขาบอกตกลงเราทำเหมือนเดิมเฮ้ย อะไรคือของจริงอะ ของจริงคืออะไร คิว อี เป็นของจริงไหม จริงไหมครับ คิว อี คืออะไรก่อนดีกว่า ท่านทราบไหม คิว อี คืออะไร เล่นหุ้นต้องเข้าใจ คิว อี นะเพราะวันนี้กระทบต่อตลาดหุ้นอย่างรุนแรงนะครับ คิว อี คือการ การอะไรครับ เอาภาษาชาวบ้านคือการ พิมพ์เงินถูกต้องนะครับ คิว อี คือการพิมพ์เงินนะครับ วันนี้อเมริกาทำ คิว อี นะครับตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วเกิดวิกฤตสับพรามจำได้ใช่ไหมครับอเมริกาเศรษฐกิจพวกไปนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือว่าวิธีการแก้เงินฝืดก็คือการทำ คิว อี คือการ พิมพ์เงินนะครับยุโรปเกิดวิกฤตบ้างยุโรปทำไงครับ คิว อี บ้างญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าใครเคยศึกษาเศรษฐกิจเขาเนี่ยเกิดกับดักสภาพคล่องเขาเรียกว่าเงินฝืดเนี่ยประเทศเศรษฐกิจไม่ไปไหนเลยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างไรนะครับท่านรู้ไหมวันนี้พอเขาเห็นอเมริกาเฮ้ยมันแก้ง่ายๆแค่นี้เหรอ เศรษฐกิจเงินฝืดก็พิมพ์เงินสิญี่ปุ่นทำไงครับ พิมพ์เงินนะครับเมื่อกี้ตัวเลขที่ท่านประธานโคสิตให้ดูตอนเช้าวันนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นนี่ จี ดี พี เพิ่มขึ้นเลยนะครับสรุปว่าเวลาเศรษฐกิจแย่เนี่ยให้ทำไงครับ ให้พิมพ์เงิน เออถามว่า